หอมกะปิ เหมือนชื่อร้านเลยสุดยอดอร่อย
เออหอมกะปิจริงกะปิเลิศมากกะปิดีมาก ขอร้องอย่ามาตอนกลางวันขอร้อง ไม่งั้นแกจะอดกิน จริงๆ ว้ายคะน้าปลากระป๋อง ทีเด็ดต้องกินคะน้าปลากระป๋องคะน้าที่นี่เลิศมากเป็นคะน้าฮ่องกง อื้อหือ อื้อหือ เยอะๆจุกๆอื้อหืออื้อหืออื้อหือคะน้าดีมากค่ะ แล้วก็คือจานใหญ่มาก อื้อหือ อื้อหือโอ้ผัดซีอิ๊วปลากระพง อุ้ยผัดไทยทะเล คะน้าปลาเค็มแอนปลาหมึก ไข่ดาวไม่สุก อือหือ
อันเนี้ยมันเยอะมากเลยพี่ตอง
เออ มันเยอะมากทำยังไงจะกินหมด
เยอะจริงๆ
เอาดิกะปิเขาดีมากอันเนี้ยร้านเนี้ยเขาดีเรื่องกะปิ
จริง
ไอตีครั้งแรก
กูครั้งที่12แล้ว
ถูกใจปะเออ นั่นแหละ นั่นแหละ ว้าว
ไม่ใช่หรอ
อันนี้เป็นคะน้าหมูชิ้นจึงมาก
อย่าเพิ่งตีปล่อยไว้
เขาทีเด็ดเรื่องคะน้านะเนี่ย อือหื
กำลัง
อ ติดใจจนมาซ้ำวันที่8แล้ว อาลิสเป็นไง อือหือ อร่อยจนต้องหกปากอ่ะ กลิ่นหอมกะปิคือฟุ้งมาก
นั่น
นี่มากินครั้งแรก อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
เออ นี่แหละ นี่แหละ กะปิอันนี้แหละที่สร้างเรื่อง กะปิตัวนี้เลยอร่อยมากทำให้คนเยอะขนาดนี้ เหนื่อยไหมคะ
2 วันแล้ว
ตกมาแล้วเหรอ
3 วันอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยตั้งแต่ต้นเดือนเลย
แล้วก็เลี้ยวต่อไป
เออใช่
ลองขอชีวิตไหม
ฮะ
ลองขอชีวิตไหมคะ
อะไรเลย
หยุดทุกวันจันทร์เด้อ